โรคไตห้ามกินถั่วธัญพืชจริงไหม ถั่วจัดเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง อุดมด้วยไขมันดี วิตามิน และไฟเบอร์ แต่ก็มีข้อเสียตรงที่มีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสค่อนข้างสูง ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับผู้ที่ไตทำงานบกพร่อง เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น เราขอแบ่งคำแนะนำตามระยะของโรคไตดังนี้ค่ะ โรคไตระยะที่ หนึ่งถึงสาม เอ ระยะเริ่มต้น ยังสามารถกินถั่วได้ในปริมาณพอเหมาะ แนะนำให้เลือกถั่วที่ไม่ผ่านการปรุงรส เช่น แอลมอนด์อบไม่เค็ม เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบแห้ง หรือถั่วลิสงคั่วเอง จำกัดปริมาณอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กรัมต่อครั้ง หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะพูน กินเป็นของว่าง ไม่ควรกินร่วมกับอาหารมื้อใหญ่ เพื่อไม่ให้โพแทสเซียมสูงเกิน โรคไตระยะ สาม บี ถึง ห้า ควรงดทุกชนิด เพราะถั่วทุกชนิดมีฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูง ไตที่เสื่อมระยะท้ายไม่สามารถขับออกได้ เสี่ยงต่อการเกิดภาวะโพแทสเซียมเกินในเลือด อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตราย เช่น หัวใจเต้นผิดปกติ หรืออาการชัก นอกจากฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมแล้ว สิ่งที่ผู้ป่วยไตต้องระวังอีกอย่างคือ โซเดียมที่มักแฝงอยู่ในเครื่องปรุงรสทั่วๆไป หากคุณหรือคนที่คุณรักต้องดูแลไตในระยะยาว แนะนำให้เปลี่ยนมาใช้เครื่องปรุงโซเดียมต่ำของ Green and Organic ที่ดูแลโดยนักโภชนาการ และคิดสูตรขึ้นมาเพื่อผู้ป่วยไตโดยเฉพาะ แนะนำเซตคู่ครัวเซตนี้เลยค่ะ เครื่องปรุงสามัญประจำบ้านที่ทุกครัวต้องมี ทั้งน้ำปลา ซอสหอยนางรม และซีอิ๊วขาว โซเดียมต่ำกว่าเครื่องปรุงทั่วไป หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่สำคัญสินค้าของเราทุกตัวไม่เติมเกลือโพแทสเซียม ไม่เติมผงชูรส ไต เบาหวาน ความดัน หัวใจ ทานได้ รสชาติไม่จืดชืด ไม่เพี้ยน อร่อยกลมกล่อมเหมือนเดิม แต่ไม่ทำร้ายไต พิกัดในตะกร้ากดสั่งซื้อได้เลยนะคะ